ผมขอเชิญพบกับแชมป์งัดข้อของเราครับตีหล่อจอมพลังคุณวิทยา
แชมป์งัดข้อจอมพลังที่เพียบพร้อมไปด้วยความแข็งแกร่งและหน้าตาที่หล่อเหลาความแรงที่ไม่มีใครสามารถฉุดรั้งเขาไว้ได้อีกแล้วเกือบครึ่งบนสังเวียนแห่งนี้เขายังมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะต่อไปเพราะเขาคือวิทยาแชมป์งัดข้อจอมพลังตีหล่อล่ำบึก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เชิญครับ คุณวิทย์ครับทำยังไงครับทำที่จะทำให้ร่างกายเราฟิตขนาดนี้แข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย
ก็ ดูแลเรื่องการทานอาหารครับแล้วก็ฝึกซ้อมให้ตรงเวลาแล้วก็มีโปรแกรมในการฝึกอย่างจริงจังครับ
คนเรามันก็สามารถฟิตกันได้จะอ้วนจะผอมขนาดไหนอยากจะเป็นอย่างคุณฟิตเนี่ยก็ทำได้
ทำได้
บอกผมหน่อยเถอะครับ ทำยังไงฮะถ้าเกิดอยากจะมีร่างกายที่ฟิตและ
ก็
firm เหมือนคุณวิทย์เนี่ย
อันดับแรกเลยครับ
อ่าฮะ
ลดอบายมุขก่อนเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้า
นั่น
ให้น้อยลงครับค่อยๆทยอยให้มันน้อยลง
อันดับแรกก็ยากแล้วสำหรับผมนะ
ยากแล้วใช่ไหม
<laughs> คิดหนักแล้วใช่ไหม
ถ้าเกิดทำได้นะ
แล้ว
ครับผม
ก็จะดี
ก็ออกกำลังกายตามโปรแกรมที่ตั้งขึ้นมาแต่ต้องจริงจัง
ใช่ครับ ต้องมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมของตัวเองด้วยครับยิ่งฝึกอยู่คนเดียวด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจะไม่มีเพื่อนที่แข่งด้วยเนี่ยบางครั้งก็จะไม่มีเป้าหมายในการฝึก
แชมป์ผลแข็งแกร่งขนาดนี้
ครับ
คุณยังจะมีผู้ท้าชิงมาท้าชิงอีกไหมครับ
แหมคุณก็พูดอย่างนั้นนะครับผู้ท้าชิงเนี่ยขอบอกว่าคนนี้พิเศษสุดครับ เน้นเลยว่าพิเศษสุดแน่ๆครับ
ชามใหญ่ขึ้นนะฮะ
ครับผมเพิ่มลูกชิ้นด้วย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวคุณ
เอาเหรอครับ
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเป็นผู้ท้าชิงที่ว่าพวกเรานี่คุ้นเคยกันดีโดยเฉพาะหน้าตารูปร่างความหล่อแล้วก็ไม่ทิ้งห่างคุณวิทย์เลยครับที่สำคัญนะครับอดีตของเขาเคยเป็นแชมป์ของเรามาด้วยครับ
ฮะ อ๋อนี่กะว่าจะมาทวงแชมป์คืน
อ่าฮะ
ใครอะครับ
คุณวิทย์นี่คือกรี๊ดที่หลังแต่คนนี้สาวๆกรี๊ดก่อนนะครับ
โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมครับคนที่ท่านรอคอยให้เขากลับมาตอนนี้เข้ามาแล้วครับเขาเป็นอดีตแชมป์2สมัยครับ คุณราชัน กลับมาแล้วครับ แต่ตอนนี้นะครับเราไปตามหานักสู้บาวแดงกันก่อนครับจะไปตามหาที่ไหนนั้นไปชมกันเลย
ครับเข้าสู่รายการ The Hero ผู้ชนะ
The Hero ผู้ชนะ10ทิศ
คุณเจี๊ยบครับครับผมคุณราชันกลับมาจริงๆเหรอครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นหรอกครับและคนคนนี้นะครับเป็นคนที่แฟนๆรายการของเรานะครับเรียกร้องอยากให้เขากลับมามากที่สุดครับ
โอ้แต่หายไปนานผมว่าก็คงจะแบบว่าไม่ค่อยได้ฟิตนะครับ
เป็นคนที่ว่าตอนนี้นะครับกลับมาผมไปดูเมื่อกี้รูปร่างของเขานั้นเต็มร้อยเลยครับพร้อมกับสภาพจิตใจเขาต้องการมาทวงแชมป์คืนอย่างเดียวเลยครับวันนี้
แกร่งกว่าเดิมอีกเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหขอดูหน่อยครับคุณเจี๊ยบ
และตอนนี้นะครับมาพบกับผู้ท้าชิงลูกครึ่งจอมพลังคุณราชัน
ในที่สุดแชมป์เก่าหน้าหล่อที่เคยฝากฝีไม้ลายมือให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาคนดูด้วยการเป็นแชมป์สองสมัยก็กลับมาทวงบัลลังก์คืนเขาคือราชัน หนุ่มลูกครึ่งหน้าตาดีคนนี้เคยประกาศศักดาการเป็นแชมป์มาแล้วด้วยการเอาชนะดีเจแอนดี้มาได้ และยังป้องกันตำแหน่งแชมป์จากคุณสมชายลำปาง ซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือ กล้ามเนื้อแขนอันทรงพลังที่มีขนาดใหญ่เกินตัว แต่น่าเสียดายที่เขาจำต้องมาจากบัลลังก์นี้ไปเมื่อเจอกับสุภเลิกจอมพลังนักงัดข้อระดับประเทศตัวจริง แม้ในวันนั้นจะเสียแชมป์ไปแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อกับการฟิตร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอทุกวันนี้เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและกล้ามเนื้อซึ่งดูจะเหมาะสมกับตัวเขามาก เพราะเป็นเรื่องที่เขาสนใจและเชี่ยวชาญอยู่ไม่น้อย เมื่อเสร็จจากงานเขามุ่งหน้าสู่โรงยิมเพื่อฟิตซ้อมร่างกายอย่างหนักและหวังจะมาทวงบัลลังก์แชมป์อันทรงเกียรติที่เคยเป็นของเขาคืนมา ราชันเป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรุ่นใหม่ ที่หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งการเป็นแชมป์งัดข้อก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งของเขานั่นเอง ในวันนี้เขาจะกลับมาทวงความเป็นหนึ่งได้อีกครั้งหรือไม่คือสิ่งที่ทุกคนจับตามองกับหนุ่มลูกครึ่งจอมพลังคนนี้ ราชัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ นี่ไงครับเป็นคนที่พวกเรารอคอยอยากให้เขากลับมาและตอนนี้เขามาแล้วครับคุณราชันของเรานะครับผม
ราชันครับไม่น่าเชื่อครับดูจากสายตานี่
ครับ
ใหญ่กว่าเดิมนะ
ใหญ่กว่าเดิมครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา
ครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ครับ
แล้วความฟิตครับความ firm มากกว่าเดิมไหมครับ
ฟิตเพิ่มมากกว่าเดิมแน่นอน แข็งแรงกว่าเดิมเพราะว่าเนี่ยผมเคยเป็นแชมป์มาก่อน
โอ้
การกลับมาคราวนี้คือต้องการแชมป์คืนแน่นอน
โอ้โหนี่แบบว่า พูดกันแบบว่าเผาขนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ คือเสื้อตัวเนี้ยผมเคยสวมมาก่อน
ครับ
คิดถึงครับ เริ่มคิดถึง
คิดถึง
และเทคนิคเลยครับมีการฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณราชัน
เทคนิคตอนนี้ผมก็ฝึกงัดข้อกับสลิงเพิ่มขึ้น
อือฮึ
จากคราวที่แล้วที่ผมไม่เคยฝึกงัดอย่างนี้
ฮะ
คือเล่นเวทอย่างเดียวตอนนี้คือฝึกกับสลิงด้วย
ครับผม แต่ผมสังเกตดูนะครับช่วงนี้ของคุณราชันนี่จะใหญ่ขึ้นตอนนี้กี่นิ้วแล้วครับรอบแขน
ก็18นิดๆแต่ว่าความหนาแน่นเพิ่มขึ้น
18นิดๆ ครับแล้ว
ถ้าเทียบไปแล้วนะครับ
คุณวิทย์ล่ะครับช่วงแขน เท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้ผม17ครึ่งครับ
อ้าว
เล็กกว่าแล้ว คุณราชันใหญ่กว่า
คุณราชันนี้ ได้เปรียบแล้วนะครับช่วงไหล่นะครับใหญ่กว่า
ครับผม
แต่ที่เห็นนี่คือช่วงนี้ครับ
โฟอาร์มนะครับช่วงนี้นะฮะ
หน้าแขนนี่นะครับผมว่าคุณวิทย์ใหญ่กว่าครับ
เอาละครับ
มีวัดไว้ไหมครับว่าเท่าไหร่
ไม่เคยวัดนะครับผม
ไม่เคยวัดขอเทียบกันเลยครับ
ลองเลยครับ
นี่ครับ
โอ้โห
คุณวิทย์ใหญ่กว่านะครับ
เอาละครับได้เปรียบคนละอย่างนะจะว่านะฮะ
คนละอย่าง แล้วเราต้องมาวิเคราะห์กันนิดหนึ่ง ถ้าหัวไหล่ใหญ่กว่าตรงนี้กล้ามด้านช่วงแขนบนใหญ่กว่า
ครับผม
น่าจะได้เปรียบทางด้านไหนครับคุณวิทย์
ก็น่าจะได้เปรียบช่วงระยะเวลาในการงัดกันนะครับมันจะมีแรงต้านมากกว่า
อึดมากกว่า
ใช่ครับจะโตได้นานกว่านั่นเอง
แล้วถ้าเป็นช่วงแขน โฟอาร์มแขนใหญ่
ก็ ถ้าเปรียบกับมวยก็น่าจะเป็นมวยที่มวยลุกครับมวยต่อยหนักมวยชกเร็ว ลุกเร็ว
เดินอย่างเดียว
ใช่ครับ
ต้องบุกอย่างเดียวคือจบให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ ใช่
พูดง่ายๆถ้าเกิดเทียบเลยอันนี้คือฝ่ายรุกนี่คือฝ่ายรับ
ครับ ฝ่ายรับ
ถ้ารับและนานจนรุกแล้วเหนื่อย รับก็กดได้เลย
ใช่
คุณได้ราชันได้เปรียบทันที คุณวิทย์เคยบอกนะครับว่าคุณราชันนี่ก็คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่อยากให้เขามาเป็นแชมป์ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเห็นคุณราชันนี่บอกว่าโอ้โหคนนี้ยังเป็นแชมป์ได้
อ่าฮะ
ผมก็ต้องเป็นได้
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยนะ แล้วก็เข้ามาเลย
คือตอนนั้นผมยังตัวเล็กๆอยู่เลยผมก็ได้แรงบันดาลใจจากเขาเนี่ยครับทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
โอ้โห
อ่าฮะ
วันนี้เรียกว่าเป็นศึกหนักครับศึกหนักของแชมป์เราเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ คุณราชันครับ
ครับ
คิดว่าเจอคุณวิทย์เนี่ยมั่นใจแค่ไหน
ก็เกินร้อยเลยครับ
เกินร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
เกินร้อยเลย
เกินไปเลยครับ
ครับผมแล้วคุณ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นครับ
ก็เพราะว่าเวทีนี้ผมเคยมาก่อน ประสบการณ์ผมต้องมี เสื้อตัวนี้ผมก็เคยใส่ใช่ไหม
ร่างกายเรา แล้วเรื่องของร่างกายเรา
ฟิตครับ
ฟิตมากกว่าเก่า
มั่นใจใช่มั่นใจ
มั่นใจ
เอาละครับ
คุณวิทย์ล่ะครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผม200%ครับ
นั่น ข่มกันไปเลยนะครับจาก100นี่200
200ที่ว่าก็คือใจครับ100ร่างกายอีก100ครับ
โอ้โห
นี่ เอาละครับวันนี้ระหว่างหล่อตีจอมพลังกับหล่อเข้มจอมพลังนะครับแชมป์กับอดีตแชมป์ครับต้องมาเจอกันมาประทะกันบนเวทีนี้ครับมันแน่ๆสนุกแน่ๆครับถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญขึ้นบนลานประลองครับ
ผู้ท้าชิงแล้วน่าจะสนุกแน่ๆเลยเห็นเขาเนี่ยพัฒนาการเขาดีขึ้นจากเมื่อแต่ก่อนที่เราเคยดูเขาเราชื่นชมเขา หนักใจเหมือนกันในส่วนของการงัดที่จะต้องมาสู้เอาชัยชนะกับเขาในครั้งนี้น่ากลัวมากครับในเรื่องของการมาทวงเอาแชมป์คืนของเขาครั้งนี้ก็ต้องให้เขาพยายามให้เต็มที่แล้วกันเอากล้ามเนื้อที่ใหญ่โตของเขาเนี่ยมาใช้ให้เต็มร้อยแล้วก็จิตใจที่เขาบอกว่า 100% เกินเนี่ย ก็คือขอให้ 100% จริงๆก็มีสิทธิ์ที่จะชนะผมได้
มั่นใจมากขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแข็งแรงมากกว่าเดิมเยอะเหมือนกัน ครับ คือร่างกายเราเนี่ยใหญ่ขึ้นกล้ามเนื้อหนาแน่นขึ้น แล้วก็ข้อศอกแข็งแรงขึ้นด้วยรู้สึกดีใจนะครับที่มีคนปลื้มแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ขนาดนี้ ในสุดท้ายเราก็ได้เจอกันเองกับคนที่เขาปลื้มเราเนี่ยพอเราได้เจอเขาเนี่ย รู้สึกว่าเราคงจะต้องทำให้เขาเห็นว่าคนที่เขาปลื้มเนี่ยแข็งแรงจริงๆเหมาะสมแล้วที่เขาจะปลื้มเรา
เอาละครับมาถึงช่วงเวลาของการแข่งขันครับสมาธินะครับมุ่งมั่นนะครับพละกำลังทั้งหมดนะครับดึงออกมาใช้ให้หมดเลยนะครับ
เรื่องเสียงไม่ต้องกลัวนะครับส่งเสียงได้เต็มที่นะฮะ
เพื่อที่จะรีดกำลังออกมานะครับ
เรียกพลังออกมา
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วแขนขวา
แขนขวา ประจำที่
ยกที่หนึ่ง ยังครับเรียบร้อย เร็วมากเลยครับ
โอ้โห
เรียกว่าชิงจังหวะได้ก่อนนะฮะ
โอ้โห
และในยกนี้นะครับแชมป์ชนะครับ เรามารุ้นกันในยกต่อไปนะครับช่วงหน้าครับกับ
ครับผม เดอะฮีโร่ผู้ชนะ10 ทิศ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero ผู้ชนะ
The Hero ผู้ชนะ10ทิศ
ยกแรกเรารู้กันไปแล้วนะครับแชมป์ชนะนะครับยกนี้เป็นโอกาสแก้ตัวของผู้ท้าชิงนะครับ
ครับผม
ทำให้ได้นะครับและยกนี้เป็นแขนซ้ายด้วย
นะฮะเป็นแขนที่คุณราชันถนัดเลยนะครับ
นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับคุณราชันนี่แขนซ้ายนี่แรงเยอะมาก
ครับผม ครับผม
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
แขนซ้ายมั่นใจ
ครับอันนี้มั่นใจ
นะครับแชมป์ล่ะครับ พร้อมไหมครับ
มั่นใจครับพร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วแขนซ้ายประจำที่ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว ยกที่สอง เริ่ม โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ
โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับแชมป์ของเราคุณวิทย์นะฮะ
อะไรที่ทำให้พลาดไปก็คือเทคนิค ในการทรงตัวการย่อตัว แชมป์เขามีครบทุกอย่าง เป็นเทคนิคใหม่ๆที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนอนาคตของเขาผมว่า10แชมป์ไม่ใช่เรื่องยากต่อไป เขาคือตัวจริงแล้วครับผมว่า
ก็ภูมิใจครับแล้วก็ดีใจนิดนึง อย่างแรกก็ในเรื่องของ ผลของการฝึกซ้อมของเราถือว่าประสบผลสำเร็จที่ สู้กับคนที่ใกล้เคียงสูสีกันได้อย่างที่ ออกผลงานมาถือว่าไม่ยากนะคุณราชันเนี่ยเขาได้เปรียบผมในส่วนของเรื่องหน้าแขนหลังแขนซึ่งมันมีประโยชน์กับเรื่องการต้านกันในระยะเวลานาน ซึ่งผมไม่ถนัดผมเสียเปรียบในส่วนนี้ก็ในเรื่องจุดที่ได้เปรียบก็คือโฟร์อาร์มผมที่ใหญ่กว่า จุดนี้ก็คือมันเป็นผลดีของเรื่องการโจมตีในระยะสั้นคือต้องพยายามล้มเขาให้ได้เร็วที่สุดถ้าเกิดยื้อเรื่องเวลาออกไปเนี่ยผมเสียเปรียบ แมตช์ที่ประทับใจแมตช์หนึ่งก็คือแมตช์ที่งานจราชันถือว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจอันดับแรกเป็นคนแรกๆที่ทำให้ผมฟิตพร้อมแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมางานในรายการนี้สำหรับ แฮมเมอร์หรือว่าซุปเปอร์เลอร์หรือว่ารุ่นยักษ์ไปเลยก็คือพี่ศรีนวลเนี่ยถือว่าตอนนี้ผมพร้อมที่จะชนกับทุกคนแล้ว
และวันนี้คุณวิทย์เป็น The Hero ผู้ชนะ10ทิศแชมป์งัดข้อสมัยที่ 6 ครับ คุณวิทย์จะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับพบกัน